Everybody get your fucking hands up.
คำเตือนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดมีวิจารณญาณในการรับชม ห้ามแอบพ่อแม่เล่นนะคะหนูๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสล็อตติดมันนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมโรมาเอกของค่าย JILI นะคะ กับทุน 1,500 บาทค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่านะคะ ทุกคนมาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่ม bet กันกี่บาทดีคะทุกคนขอตัดสินใจเปิดเทอร์โบแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่ม bet ที่ 6 บาทแล้วกันนะคะ ทุกคน ใครที่สนใจอยากเล่นเกมแบบนี้นะคะ ทักเพจส่วนตัวของเรามาได้เลยนะคะ ของเพจสล็อตติดมันนะคะ ทุกคนมีอะไรก็จะแนะนำบอกไปนะคะ ถ้ามันปังเวอร์วังอลังการ <laughs> มาดูกันค่ะว่าวันนี้ 1,500 เขาจะแจกเรามาเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ยาวๆไป สวยค่ะ สวยค่ะ โลมาแล้วค่ะทุกคน โอเค ได้อยู่ สวย โล่ไหมโล่ต่อนะคะทุกคน แจกันต่อ เอ้ย ไม่ใช่ ถูกแล้ว ได้ free game เหรอ free game เข้าไวมากนะคะทุกคน ไปค่ะ free game เกลือนะคะ เข้า free game แต่ free game เกลือ ได้องุ่นหน่อยนึง โอเค สวย โล่ค่ะ จบแล้วนะคะ free game ได้มาทั้งหมด 60 บาทค่ะทุกคน <laughs> โอเค ก็มาเริ่มเกมกันต่อค่ะ ที่ bet 9 บาทแล้วนะคะ ตอนนี้ bet 9 บาทค่ะทุกคน เอ้ย ไม่ได้ ไป 15 บาทเลยค่ะ 15 บาทสวยค่ะ เพิ่มปุ๊บเข้าปั๊บ อะไรจะปังขนาดนี้ โอเค ไป โอเค ไม่ได้ สวย นึกว่าจะได้ดาบต่อนะคะ ไปค่ะ สวยค่ะ โล่ไหม ไม่โล่นะ ตอนแรกคิดว่าจะได้ทะแยง สวย องุ่นต่อนะคะ องุ่นต่อ ลุ้นโล่ช่องแรกไม่เข้านะคะทุกคน องุ่นต่อสิรออะไรคะ แจกกันด้วยค่ะทุกคน โอ้โห โลไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะคะ ไปต่อค่ะ สวยดาบ ไม่น่า เอ้ย ได้องุ่นเฉยเลย นึกว่าจะไม่ได้จะละลุ้นเรียงเบ็ด30เลยค่ะทุกคน เดินเกมไวๆเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ดาบเข้าแล้วนะคะทุกคน เอ้ย ไม่ได้ต่อนะ สวย แจกกันไหมช่อง สวย ฟรีเกมไหม เอ้ย ไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> โอ้ย ไปขอปรับ bet กลับคืนแป๊บหนึ่งนะคะ ทุนเริ่มลดแล้ว โอ้โห สวยทั้งกระดานค่ะทุกคน แต่ปรับ bet ลงอะ <laughs> ดอกนี้ได้มา57บาทนะคะ สวย ไปต่อครับ ดีครับ โอเค โอเคเลยค่ะ สุดปัง สุดปัง ปัง ปังปังลังปังปี้ <laughs> ได้เจอกันต่อ อะไรต่อดี เรียง ไม่เรียงนะคะทุกคน ไปกันต่อเลยครับ 15 บาท เริ่มไต่ใหม่นะคะ สวยค่ะ 100 บาทขาดตัวค่ะ ช็อตนี้ได้มา 1,500 บาทเหมือนเดิมแล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะทุกคน เฮ้ย โบนัสไม่เข้านะ ยังไม่มา สวย อ่ะ สวยค่ะ ยาวๆค่ะ องุ่นต่อ combo ไหมลุ้น combo เอ้ย แจกัน combo เข้าแล้วนะคะทุกคน 3 free game ค่ะ 3 free game ที่ bet 15 บาทนะคะ ตอนนี้เปิดเทอร์โบอยู่นะคะทุกคน สวย 60 แจกัน เอ้ย ไม่ใช่โล่ อ่ะ ไป หมด หมดค่ะ ดอกนี้ได้มา 130 บาทนะคะทุกคน 1,600 แล้ว สุดปัง ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไปต่อสิคะ สุด จบเจ้าไม่เล้าหรือ 30 ไปเลย ห่วย 30 ไม่เข้าเลยว่ะ 15 ไหม ดูนะคะ โอ้โห โบนัส <laughs> ขออนุญาตกลับคืนนะคะ ใจคอไม่ดีค่ะทุกคน โอเค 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 lady สวยค่ะ เอ้ย มันไม่ไหลอ่ะ อยากให้ไหลยาวๆอ่ะทุกคน ดูดิ 9 บาทไม่เข้าแล้วอะ เบาบือมาก สวย ดีมาก แต่ว่า bet 9 บาทนะคะ สวยอีกแล้วค่ะทุกคน bet 9 บาทแต่คือแบบ มันเบาไงเข้าใจเราใช่ปะ ไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วค่อยปรับ bet ให้มันรู้ไปสิ สวยค่ะ bet 30แล้วนะคะทุกคน ไป สวยสวยค่ะไหลเรื่อยๆยาวๆ อ้าวสวย ดีอยู่ค่ะถือว่าโอเคนะคะ เข้าต่อ4ไหมไม่4โอ้นึกว่าจะได้คอมโบซะและ นึกว่าจะได้ฟรีเกมซะและ ไป ไม่เข้าเลยนะ30ยังเบาอยู่สวยค่ะช็อตนี้150 บาทค่ะทุกคน ยังไงดีสวยค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ <laughs> มันกำลังจะดีแล้วค่ะทุกคนใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆสวยค่ะโลช่อง3ไม่เข้านะคะทุกคน โอ้โหเหมือนจะแจกหนัก ป้ายดีนะ ป้ายทรงดีนะสวย แต่ ไม่เข้าแล้ว อะไรครับเนี่ย อ่ะ ยังไงดี ยังไงดีคะสวยค่ะสวยค่ะทุกคน สุดปัง สวย ช็อตนี้ โอ้ย170 บาทมาแล้วค่ะทุกคนมันกำลังมาคืนค่ะ45 บาทไปเลยค่ะ ยาวๆนะจ๊ะยาวๆนะจ๊ะยาวๆไหลๆอ๋อ จบแล้ว อ่ะ เอ้ยเอ้ยใจคอไม่ดี ใจคอไม่ดีเลย ไป แจกันต่อนะคะทุกคนลุ้นแจกันสวยค่ะเรียง6นะคะไหลต่อองุ่นช่องแรกมาค่ะไม่มานะคะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณอะไรคะ จะบอกขอบคุณยอดโดเนทพักก่อน <laughs> ไม่ได้ stream เกมนะคะทุกคน <laughs> ลืมตัวค่ะลืมตัว 1,200แล้วยาวๆไปรอบนี้ขอยาวๆดับช่อง2เอ้ยองุ่นมาสวยค่ะองุ่นมาแล้วดับมาแจกกันต่อนะคะทุกคน วายเข้าค่ะ องุ่นต่อสิงโตต่อนะคะทุกคน เอ้ย20 combo ยังไหลอยู่นะคะทุกคน10 combo ไปแล้ว11 combo ค่ะไหลค่ะช็อตนี้390 บาทนะคะทุกคนปังเวอร์มาก อะไรอะกดเอฟเฟกต์ผิดชีวิตเปลี่ยน20 free game นะคะทุกคน20 หมุนฟรีเกมนี้ข้อดีของมันก็คือ แบบว่า free game ใน free game ได้นะคะทุกคน free game อยู่แต่ถ้าเราติด combo อีกเราก็ได้เรื่อยๆนะ มันโชคดีอะไรแบบนี้นี่แหละเห็นไหมเนี่ย จะบวก combo 3ไปอีกเปล่าไม่ถึงนะไปค่ะไหลค่ะทุกคนเมื่อกี้ได้มา390แต่ combo ไม่ค่อยแตกนะรู้สึก ไม่เป็นไรนะคะได้มาแล้วค่ะทุกคนสวยค่ะไปกันต่อค่ะอีก14หมุนฟรีนะคะไหลเรื่อยๆค่ะโอ้โหทุกคน สุดปังอลังเวอร์สุดปังอลังเวอร์นะคะ โอเค โอเคค่ะ ไปค่ะ ไหลค่ะสวยค่ะ90 บาท ให้มันรู้ไปสิ สล็อตติดมันฝากช่องฝากเพจไว้ด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ก็ระหว่างรอชมช่องจริงๆฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะคะกดถูกใจเพจไว้นะคะทุกคนถ้าอยากดูอะไรดีๆช่วงตอนนี้ก็ เว็บที่เราเล่นนะคะเป็นเว็บฝากถอน auto เนาะเป็นเว็บที่แบบ ทุนหนาไม่บล็อกยูทค่ะทุกคนไปลองเล่นกันได้มีโปรสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะมีลิงก์รับทรัพย์ให้ทุกคนเข้าไปรับได้แบบฟรีๆเลยค่ะทุกคนก็ไปลองเล่นกันได้นะคะ อ่ะ ยังไงดีอะ 2,100 ลองเล่นอัตโนมัติดูนะคะสวยช็อตนี้ทุกคนค่ะ150 บาทไปค่ะไหลยาวค่ะทุกคน ไปสิ combo 2มาแล้วหมด ฮะ <laughs> อะไรครับสวย สวยค่ะ ดีค่ะไหลยาวๆอ่ะจากกันมาช่องบนสุดอดเลยนะคะ ไป item card มาอีกแล้วมันคือโบนัสนะคะทุกคนแต่แบบว่ามันได้ทีละ 0.5 อะไรเงี้ยก็เลยแบบ เล่นอันนี้ดีกว่าอย่าเพิ่งไปเล่นเลยได้ทีละบาท2บาทแต่ถามว่าได้ไหมได้นะ <laughs> ก็สำหรับใครอยากลองเล่นก็ไปลองเล่นดูได้ค่ะ combo มาแล้ว ไม่ไหลนะคะทุกคน ไป ปังค่ะ bet 30ตอนนี้กำไรมาที่600 บาทแล้วนะคะทุกคนจาก 1,500 บาท โอเค ไปค่ะ อย่าหยุดค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ ตอนนี้มีแต่ไปต่ออย่างเดียวนะคะ หยุดไม่ไหวแล้ว โอ้โห องุ่นพลาดมาก สวย เอ้ย โบนัสอ่ะ ไม่ได้ โอ้โห องุ่นช่องแรกขาดนะคะ สวยค่ะ โล สวย ว่าแล้ว ยาวๆไป องุ่นได้ โลช่องแรกไม่เข้า แต่ได้ free game นะคะทุกคน ได้มา3 free game ค่ะ มาดูว่าจะปังไหม อ่ะ ดาบ องุ่น ดาบไม่ได้ละ ไปต่อ หมดแล้วนะคะ ดอกสุดท้ายได้มา 135 บาทค่ะทุกคน ก็อยู่ที่ 2,000 อยู่นะคะ บวกมา 500 บาท โอเค ไปต่อ สวยครับ เฮ้ย อย่างดี ไป ขอ 20 คอมโบอีกนะคะ สวยค่ะดาบทุกคน 720 บาท โอ้โห ช็อตนี้ปังมาก ไหลต่อค่ะ 20 คอมโบไหมทุกคน 20 คอมโบจริงๆด้วยค่ะทุกคน เฮ้ย สิงโตต่อเห็นไหม ลุ้น เอ้ย องุ่นกับเพชรต่อ โล่ต่ออีก โอ้โห รอบนี้ได้ 11 คอมโบ 12 คอมโบไปแล้วนะคะทุกคน สุดปัง big win 1,115 บาทค่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง โอเคเลยนะคะทุกคน เอาเป็นว่า มาลุ้นอีก 20 คอมโบนี้ ไม่ใช่ 20 free game 20 free game กับ 12 คอมโบนะคะ รอบนี้ รอบแรกได้ 11 คอมโบ แต่คือทุกคนเข้าใจไหมว่า 20 free game ติดอ่ะ มีใครให้แบบนี้ไหมคะ สุดปังมาก สวย 16 มา อีก 16 หมุนฟรี แต่ไวมากเลยนะ รู้สึกว่ามันหมุนไวมาก ไม่เป็นไรนะคะ กินน้อยแต่กินนะ 40 bet 45 ทุกคนดูดิ ไป ยังได้อยู่นะ ยังไหวอยู่ ไหวอยู่ แต่ก็รู้สึก <laughs> โอเค บวกไปอีก 3 สิ สุดปัง ไปค่ะ ไหลต่อสวย 15 หมุนฟรียังรออยู่นะคะทุกคน ใจเย็นๆนะ 1,400 บาทแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้น่าจะ 3,400 แล้ว 3,400 นะคะทุกคน เอาจริงถามตรงๆไหมคือพอใจมาก พอใจแล้วนะคะ สวยค่ะช็อตนี้ ไปดิ สุดปัง สุดปังค่ะ ดื้อ ดื้อมาก เย่เย่มาก <laughs> เย่มากคืออะไรอะเย่ เออ 8หมุนฟรี ไปเรื่อยๆนะคะ ขอเรื่อยๆ ถ้า combo แตกอีกจะดีมากเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่มันก็จะเกินไปแล้ว ที่แบบว่า มันจะแตก 3รอบติดอะ ไม่น่าเป็นไปได้ยากนะคะ เอาเป็นว่า เอ้ย สิงโตจากกันต่อ combo นี้หมดนะคะ เราต้องขออนุญาตหยุดนะคะทุกคน พอแล้ว เพราะว่าไม่กล้าเสี่ยงเล่นนะคะ แต่ละเกมที่ตามที่เราเคยบอกเลย เล่นไม่ควรเกิน 15 นาทีค่ะทุกคน แบบว่ามันบวกเท่านึงของทุนควรหยุดแล้วนะ จริงๆแค่ที่ 3,000 เราก็จะหยุดแล้ว จริง แต่คืออันนี้มัน 4,000 แล้วทุกคน 2,200 อ่ะ เออ ไหลต่อ ช็อตสุดท้ายของงามๆนะคะ ได้มาอีก 5 free game ทุกคน คือบวก ลืมไปแล้วว่ามันกี่ free game อะบวก 3 2 รอบปะ เนี่ย ไปอีกดิ combo 3 ไม่เข้านะ ไป ได้มาอีก 5 free game นะคะทุกคนเมื่อกี้ เออ โอ้โห ทุกคน แจกหนักมากค่ะ ไม่แตกหมื่นแต่แตกเท่านี้คือแบบ โอ้โห ดูดิ 255 ถ้าสิงโต 5 ตัวเมื่อกี้คือแบบ free game 28 ครั้งนะคะ รวมกับรอบนั้น โอ้โห สุดปังมากเวอร์ ได้มา 2,640 บาท รวมเป็น 4,716 บาทนะคะทุกคน เอาเป็นว่าขออนุญาตปิดคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเพจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย